ลัคนาราศีมีน ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเดินหน้าขับเคลื่อน ให้คุณกับดวงชะตาอเนกอนันต์เป็นเกษตราธิบดี ได้ตำแหน่ง ที่ดี ทับจุดเกิดทับกายสังขาร เกิดคุณวิเศษได้แรงเหวี่ยงบวกบวกมีสิ่งกุศลรับผลบุญต่างๆที่สร้างที่ก่อสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชร วันนี้ผมก็มากับน้องเฮงเฮงอีกแล้วนะครับกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยทั้งทาง TikTok Facebook และ YouTube เรามีกันถึงสามช่องทางเมื่อท่านกดแล้วขอให้เกิดสิ่งที่ดี หนุนนำดวงชะตานะครับ ในเดือนนี้ในช่วงครึ่งเดือนของเดือนธันวาคมเรามาเช็คดวงกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนดาวพฤหัสจะขับเคลื่อนเดินหน้านะครับอยู่ราศีมีนจนถึงสิบเก้าเมษายนปีหกหก อันนั้นแล้วในช่วงระหว่างนี้โดยประมาณห้าเดือน นะครับชาวลัคนาราศีมีนจะมีโชคทางการงานจะมีโชคทางการงานจะเกิดโอกาสทางการเงิน อาจจะได้งานได้โปรเจกต์ ได้งานใหญ่มีงานมากขึ้นงานขยับขยายมีคนรู้จักในวงการในวงงานมากขึ้น นะบางท่านเนี่ยนะครับจะเกิดความอุดมบางอย่างเป็นที่ไว้วางใจกับผู้พบเห็นนะครับ เกิดขึ้นกับดวงชะตาแน่นอนนะครับนะแต่ว่ามาดูดวงกันในช่วงครึ่งเดือนนี้ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับโคจรเดินหน้าตั้งแต่วันที่สาม นั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่านะครับปัญญาจะเกิดจะก่อเกิด ปัญญา จะมีเหตุให้พิจารณางานพิจารณาชีวิต ได้ดี ช่วงนี้คุณพิจารณาตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ดีสำหรับนักปฏิบัตินี่สุดยอดเลยในช่วงนี้นะครับให้ปฏิบัติให้ดีนะครับจะพบความว่างเปล่าต่างๆได้ง่ายนะครับสำหรับท่านใดที่ศึกษาทางจิตนะครับไม่ว่าจะเป็นทางพุทธทางไหนก็ตามขอศึกษาทางจิตในช่วงนี้จะดีหน่อย นะครับแล้วช่วงนี้คุณจะอ้วนขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยคุณจะมีการให้รักษาสุขภาพคุณมากขึ้นด้วยนะครับ กว่าที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจจะแปลอย่างหนึ่งว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่มีการสนับสนุน เข้ามาจากผู้ใหญ่นะครับมีโอกาสที่คุณจะได้ศึกษาพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆคุณมากขึ้นพัฒนาความถนัดบางอย่างคุณเพิ่มออเดอร์คุณจะเข้า งานคุณจะมางานคุณจะเข้า งานคุณจะเพิ่มงานคุณจะมีหลายงานนะมีงานมากขึ้นมีงานคู่ขนาน มีงานทำเพิ่ม นะครับ ขายได้มากขึ้นสำหรับนักขาย นะสำหรับท่านใดทำงานประจำเนี่ยนะครับ ได้โอกาสบางอย่างที่เพื่อพิสูจน์ตัวตนนะเกิดผลงานผลงานเป็นที่ยอมรับได้นะครับนะท่านใดที่รอทำอะไรต่างทางการงานในเดือนนี้ผมต้องบอกว่าเป็นน้ำหนักของดวงดาวที่ต้องเกิดคุณวิเศษกับดวงชะตา มากน้อยขึ้นอยู่กับรากชะตารากชะตาเด่นได้คุณวิเศษจากดาวพฤหัสบดีที่เดินเสิร์ช โคจรทับจุดเกิดทับกายสังขารเกิดสิ่งที่ดี ยังมีดาวพุธ โคจรร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับนับถอยหลังไปสี่ราศีได้อัมพุเกณฑ์ นะเป็นดวงชะตาที่สามารถที่เจริญได้ นะครับเป็นดวงชะตาที่โดดเด่นในกลุ่มงานวงการขยายงานได้บางท่านเกิดธุรกิจใหม่เกิดงานใหม่เกิดจ็อบใหม่หรือว่าธุรกิจเดิมถ้ามันดี มีการพัฒนาต่อพัฒนาเพิ่ม เกิดสิ่งที่ดี หนุนนำดวงชะตาให้กับชีวิตแน่นอนนะครับนะให้ไปสร้างสรรค์โอกาสคือดาวมันขับเคลื่อนอ่ะ ดาวมันเดินหน้านะชีวิตคุณต้องเดินหน้า อันไหนที่ผิดพลาดผิดหวังทำผิด ทิ้งมันไปนะครับ ก้าวไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าพัฒนาตัวเองนะเพราะคุณจะได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นจะได้อ่าน สิ่งใหม่ๆได้อ่านอ่านองค์ความรู้เกี่ยวกับวงการเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสนใจมากขึ้นนะครับมีการพัฒนาตัวเองที่สูงขึ้นดีขึ้นแน่นอนนะครับอย่าอยู่แบบเดิมนะท่านใดที่แบบบอกว่าเฮ้ยว่าจะมีการพัฒนาคุณไม่เห็นมีพัฒนาอะไรเลยอันนี้ก็คืออันนั้นขึ้นอยู่กับรากดวงคุณแล้ว คือดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งครูรุครูอาจารย์นักปราชญ์ โคจรเดินหน้า คุณก็ต้องมีการพัฒนาสติปัญญาพัฒนาความคิด พัฒนากายใจปัญญาอารมณ์นะครับ ต่างๆนะครับ พัฒนางานของคุณอะไรลักษณะนี้ แล้วก็เป็นช่วงดวงชะตาที่อาจจะมีคนมาจ้องจับผิดมาก้าวก่ายมาหมั่นไส้งานที่คุณทำหรือหน้าที่ที่คุณทำ หรือมีคนมาป้อนงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับคุณมาให้คุณ นะครับหรือว่าคุณจะพยายามบุกเบิกอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับหรือว่าคุณจะเกิดศัตรูจากงาน เกิดปัญหาบางอย่างที่ต้องแก้ไขต่างๆเกี่ยวกับงานก็ได้นะครับหรือว่ามันแปลว่า ทำว่าถ้าถ้าใครพยายามที่จะเริ่มต้นบางอย่างที่ยังไม่ถนัดมากนักเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นเป็นแบบนี้ไปไม่เช่นนั้นมันจะแปลว่า คุณจะได้พักงานคุณจะได้หยุดงานก็เกิดขึ้นได้ บางท่านจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับต่างประเทศกิจกรรม เกี่ยวกับการเดินทางใกล้ไกลหรือมีกิจกรรมเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวคนสนิทชิดเชื้อสนิทสนิทใกล้ตัว นะแล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับยานพาหนะต่างๆนะมีมีการจัดการตรงนี้ได้เจอญาติเก่าเพื่อนเก่าผู้ใหญ่เก่าๆนะรวมไปถึงว่า เป็นช่วงดวงชะตาที่คุณกับคู่จะเกิดงานร่วมสำหรับคนมีคู่หรือคุณกับคู่จะมีแผนการบางอย่างร่วมกันมากขึ้นหรือคุณกับคู่จะได้เดินทางไกลคุณกับคู่จะได้ไปปฏิบัติธรรมคุณกับคู่จะมีจุดเป้าหมายบางอย่างและอุดมการณ์เจตนารมณ์บางอย่างร่วมกันหรือบางท่านได้หุ้นส่วนทางการงานบางท่านเจอใครบางคนจากวงการจากวงงานหรือบางคนเอางานไปบังหน้าเพื่อจะคุยกับใครบางคนหรือบางคนเจอ อ่าเจอ อ่าเจอคนที่ไม่ใช่คู่เราเนี่ยเข้ามาชอบนะครับหรือว่ามันจะแปลว่าเพื่อนเก่าติดต่อมาก็ได้นะนะครับหรือว่ามันมันแปลอย่างนี้เลยนะว่า คุณเนี่ย ทำอะไรต่างๆเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นหมู่คณะจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีตั้งแต่สองคนขึ้นไป จะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาเรื่องของงาน จะมีเพื่อนหรือมีญาติหรือมีเพื่อนนะ เข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องงานหรือเข้ามาคุยเรื่องงาน หรือกิจมามาคุยเรื่องมาขอความช่วยเหลือบางอย่างก็ได้ นะครับบางท่านเนี่ยเกิดงานร่วมกับญาติกับเพื่อนเนี่ยก็ก็จะดีหน่อยในช่วงนี้นะครับแล้วก็ บางท่านจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับต่างประเทศหรือมีงานเกี่ยวกับต่างประเทศจะมีความสำเร็จหรือคุณจะมีเครดิตในชื่อเสียงในวงการมากขึ้น นะครับนะก็เกิดขึ้นได้มีเพศตรงข้ามเข้ามาติดต่อเรื่องงานก็ได้ในช่วงนี้ นะแล้วก็อาจจะแปลถึงว่าเป็นช่วงที่เหมาะเจาะในการย้ายงานเปลี่ยนงานด้วยแล้วก็จะได้งานดีถ้าท่านใดที่แบบมีกำลังที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานเนี่ยช่วงดาวพฤหัสเคลื่อนเดือนหน้าเนี่ยจะดีหน่อยนะครับ เป็นช่วงที่คุณจะเนื้อหอมมากมีเสน่ห์นิยมและคุณจะ ดึงดูดทางเพศมาก รวมไปถึงว่า เป็นช่วงที่ผู้หญิงเนี่ยไปไหนมาไหนผู้ชายสองต่อสองนี่ระวังการถูกจับปั้มเลยนะถูกปลุกปั้มแตะอัง ถึงเนื้อถึงตัวได้ง่าย นะครับเพราะว่ามันดึงดูดทางเพศ ช่วงที่ผู้ชายก็จะมีอารมณ์ทางเพศเยอะขึ้นแล้วก็จะมีเสน่ห์ด้วยนะ นะครับก็เกิดขึ้นได้ ได้ของประดับของสวยงามเสื้อผ้า ของสวยงามเป็นกล่องเป็น ลักษณะของของสวยงามก็แล้วกันของที่พึงพอใจทางจิตอ่ะมันจะได้เข้ามาเป็นเสื้อผ้าเป็นเครื่องประดับเป็นอะไรต่างๆที่มัน พึงพอใจนะครับจะได้เข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีมีนคุณจะเกิดโอกาสที่ดีแต่รายจ่ายของคุณจะค่อนข้างเยอะนะแต่ต้องบอกว่าเงินคุณจะเข้ารายจ่ายรายได้แปลกใหม่ก็จะเข้ามฤตยูอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณต้องไปค้นหารายได้ใหม่ๆหรือบางท่านเนี่ยมันจะเงินเข้าแบบทันตา รวยทันตานะมีเงินแบบยัดเยียดมีเงินง่ายๆเข้ามาได้รอเงินเก่ารอเงินจากต่างประเทศรอเงินมรดกเนี้ยได้คือความอัศจรรย์นะครับเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแตกต่างกันไปนะครับนะนี่เป็นท่านผู้หญิงท่านนี้นะครับเขาไลน์มาบอกว่า หลังจากได้บูชายันนะครับทั้งงานทั้งเงินเข้าแบบไม่คาดคิดมาก่อนนะครับกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ นะก็ นี่ก็จะเป็นเขาบูชา มานะอันนี้เขาบูชายันนะว่าคุณไปนะครับ นะไม่นานนะนะครับ อ่าเพิ่งไลน์มาบอกนะครับ อ่าเป็นบุญกุศลที่ได้พบเจอนะครับอาจารย์ใน YouTube ทนทรมานมาเกือบสองปีไม่มีเงินพอสั่งยัน นวคุณนะครับจากอาจารย์ชัยเสริฐกิ่งเพชรชีวิตเหมือนปาฏิหาริย์นะครับ รับเงินล้านคุณนี้อยู่อยุธยานะครับ ขอรีวิวตั้งแต่บูชายันนวคุณเก้าชีวิตดีขึ้นแบบสุดมากนะครับเงินเข้าหลักล้านนะครับเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยทำสัญญาซื้อบ้านด้วยเงินสด ห้าจุดห้า ล้าน นะครับนี่ก็โชว์บ้านเขานะครับ มีท่านหนึ่งนะครับถูกหวยสิบแปดใบนะครับ นะหวยรัฐบาลนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะหลังจากได้รับยันไปนะครับ เขาบอกว่า ในแอปกระเป๋าตังก็ถูกเลขท้ายสองตัวสิบแปดใบนะครับ สลากกินแบ่งนะครับ เขาโชว์มานะ อันนี้เขาบอกว่า สวัสดีครับฝากบอกท่านอาจารย์ด้วยนะครับงวดนี้ผมถูกเลขท้ายสองตัวนะถูกสิบแปดใบเลยนะนะครับแล้วก็ผมถูกบ่อยมากตั้งแต่ได้รับยันนวคุณบางครั้งก็เกิดโชคเรื่องอื่น นะครับก็มีรู้สึกตัวเองดวงดีและโชคดีมากครับขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆนะครับบางคนได้รับยันมงคลวันที่สิบสี่เงินเข้าบัญชีห้าแสนอีกสองวันมาถูกหวยอีกนะครับเงินเข้าหลักแสนอีกนะครับ นะก็มีนะแล้วก็งวดนี้ปังอีกแล้วได้สี่แสนกว่าๆนะครับอันนี้มันเป็นยันที่เขียนด้วยฤกษ์ที่ดีต่อดวงชะตานะครับก็ย่อมมีความขลังนะครับที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อีกคนก็เพิ่งได้ยันนวคุณนี่ได้ยันนวคุณขนาด เอ สี่ ไปนะครับก็ได้รับแล้ววันนี้มีโชคเลยศูนย์หนึ่งหกนะครับอันนี้เป็น พอยันมาถึงนะครับ เขาก็บอกว่า เป็นสัญญาณที่ดีเลยนะครับเลขบ้านออกหนึ่งศูนย์หกนะครับบางคนบอกหลังจากได้ยันมาบูชานะครับทั้งงานทั้งเงินเข้าแบบไม่เคยเป็นมาก่อนกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆอยู่ที่คนถือปฏิบัตินะต้องอยู่ในศีลห้าด้วยนะครับต้องบูชานะครับก็จะเกิดคุณวิเศษเกิดสิ่งที่ดีบางท่านเนี่ยก็ได้เงินล้านมาแบบทันตาเลยนะเอามาให้ดูก็จะปิด มาข้อมูลเป็นความลับเสมอนะนะครับบอกชื่อท่านใดให้เปิดเผยชื่อจึงจะเปิดเผยได้นะครับตอนนี้รับงานรับเหมาก่อสร้าง นะครับเข้าเยอะมากคิวยาวถึงปีหกเจ็ดขอบพระคุณครับอาจารย์นะครับคนเนี่ยนะครับ ก็เงินล้านนะครับเข้าทันตาเห็นนะครับอันนี้ก็เพิ่ง ไม่กี่วันนี้เองนะนะครับ อันนี้เขาอยู่ต่างประเทศฝากบอกอาจารย์ด้วยนะคะมหัศจรรย์จริงๆสดๆตอนนี้รับเงินเสน่หาจากแม่บุญธรรมของเงินแกมาสองปีไม่ได้มาสดๆหนึ่งล้านบาทนะครับไม่ใช่ความฝันคือเรื่องจริงกราบขอบพระคุณอาจารย์ นะครับแล้วก็โชว์เงินหนึ่งล้านในบัญชี นะครับนะสดๆเลยนะครับ นะบางคนเนี่ยเกิดช้าเกิดเร็วนะครับเอาไปเนี่ยไม่ใช่ว่าหนึ่งเดือนจะต้องเกิดเท่าเขาหนึ่งวันจะต้องเกิดเท่าเขามันเหมือนกับ พระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนี่เป็นยันสายพุทธคุณอักขระเกี่ยวโยงกับศาสนานะครับการจะได้ถึงซึ่งความดีนะครับต่างๆเราต้องละนิวรณ์ห้าในการสวดบูชานะครับบางคนเนี่ยละนิวรณ์ห้าตั้งแต่ได้ไปก็มีโอกาสเกิดโชคต่างๆหลั่งไหลเข้ามานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ระยะเวลามันบอกกล่าวกันแน่นอนไม่ได้แล้วแต่เหตุบุคคลนะครับนะก็เป็นขนาดหกสิบคูณแปดสิบตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสี่สิบคูณสี่สิบอันนี้จะเป็นผ้าแคนวาสก็จะทำแค่สองขนาดนี้นะครับ สีขาวเนี่ยก็จะเป็นขนาดกระดาษ เอ สี่ นะครับ นะเป็นกระดาษเคลือบกันน้ำนะครับเขียนด้วยหมึกดำแต่อันนี้จะสวยหน่อยพวกเป็นผ้าเนี่ยนะครับจะทนด้วยนะครับอันนั้นก็ทนเพราะว่าเคลือบกันน้ำไว้ให้นะครับ ท่านใดอยากได้ ไลน์ worayano หนึ่ง worayano สอง หรือลิงก์ ไลน์ แอดนะครับด้านล่างนะครับรวมไปถึงว่ายันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทำเงินมาเยอะบางท่านเนี่ยก็ได้ขั้นได้ตำแหน่งทันทีได้โยกย้ายได้เปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นพ่อค้าเนี่ยนะครับเขาก็ได้งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่